แกงไก่บ้านหน่อไม้ดองทำแบบสูตรใต้แท้ได้ความหอมรสชาติอร่อยน้ำแกงเข้มข้นถึงกะทิไปดูขั้นตอนการทำกันเลยส่วนผสมที่พี่บ่าวใช้ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยขั้นตอนแรกเปิดไฟขึ้นมาแล้วก็เอากะทิใส่ลงไปประมาณสามร้อยมิลลิลิตร พอกะทิเริ่มร้อนแบบนี้เอาพริกแกงใส่ลงไป ตามด้วยกะปิ ก็คนๆส่วนผสม ให้เข้ากันดี ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดขึ้นมา พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้ ก็เอาเนื้อไก่ใส่ลงไปเลย ก็ผัดผัด ให้เนื้อไก่โดนความร้อนทั่วๆแกงไก่หน่อไม้ดอง ก็เป็นเมนูที่ได้รับความนิยมของภาคใต้ พอผัดมาจนเนื้อไก่เริ่มสุก แบบนี้ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณหกร้อยมิลลิลิตร ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดขึ้นมาตอนนี้น้ำแกงก็เดือดขึ้นมา เนื้อไก่ก็สุกดีแล้วนะพี่น้องแต่พี่บ่าวใช้เป็นไก่บ้าน ดังนั้นก็จะใช้เวลาเคี่ยวให้เกิดความนุ่ม ประมาณสิบนาที ช่วงนี้ก็ลดเป็นไฟอ่อนลงมา พี่บ่าวก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนมาประมาณสิบนาที ตอนนี้ไก่ก็เริ่มนุ่ม เอาหน่อไม้ดองใส่ลงไป กดให้จมๆพอใส่หน่อไม้ดองลงไปแล้วปรับไฟแรงขึ้นมา หลังจากใส่หน่อไม้ดองลงไป ผ่านมาประมาณห้านาที ก็จะชิมเบื้องต้นก่อนปรุง ความเผ็ดลงตัวสิ่งที่จะใช้ก็คือ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา สามช้อนโต๊ะ สำหรับน้ำปลาก็อย่าใส่เยอะเกินไป ถ้ายังไม่ถึงรสชาติก็ปรุงด้วยเกลือ ถ้าพี่น้องจะใส่พวกปรุงรส แนะนำว่าให้ใส่ผงชูรสนะพี่น้องสำหรับเมนูนี้ พอส่วนผสมเข้ากันดีเราก็ชิมอีกรอบนึง ความเค็มน้ำตาลได้แล้วตอนนี้มีความหอมของหน่อไม้มากน้ำคลุกคลิกประมาณนี้โอเคแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่หัวกะทิ นี้ก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไป ก็เอาใบมะกรูดใส่ลงไป กดให้จมๆเลย ทีนี้ก็ใส่กะทิที่เหลือลงไป เอาละได้แบบนี้ ก็ปิดไฟได้เลย อืมดู ความน่ากินอีย ก็เสร็จเรียบร้อย แกงหน่อไม้ก็จะมี ความหอมเป็นเอกลักษณ์นะพี่น้อง ดู ไก่ก็ สุกนุ่มพอดี ก็เป็นเมนูแกงที่มีความหอมมากทำกินเมื่อไหร่ก็เรียกว่าข้าวจานเดียวไม่พอพี่น้องลองทำดูแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง